สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนุ่มซื้อตู้ ATM เก่า หวังอยากเห็นกลไกด้านใน แต่ได้กำไรคืนเกือบสิบเท่า เจอเงินค้างภายในเกือบแสน ทำเอาโลกออนไลน์ แทบอยากจะวิ่งไปหาซื้อตู้ ATM เก่ากันเลยทีเดียวล่ะครับ เมื่อสื่อต่างประเทศรายงานเรื่องราวของแก๊งวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ร่วมกันซื้อเครื่องกด ATM เก่า ด้วยความอยากรู้อยากเห็นในราคาประมาณ สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ หนึ่งหมื่น บาท เพียงแค่เพื่อลองแกะดูว่าด้านในจะเป็นอย่างไร กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวนั้นนะครับ ได้บันทึกเหตุการณ์ที่พวกเขากำลังชำแหละเครื่อง ATM เก่าเครื่องนี้ ก่อนจะพบว่าในเครื่องกดเงินดังกล่าว มีกล่องโลหะปิดผนึกอยู่ภายใน แต่ไม่สามารถเปิดได้ง่ายๆ กระทั่งทางกลุ่มวัยรุ่นได้พยายามใช้เครื่องมืออย่างสุดความสามารถ ทั้งใช้ค้อนทุบ เอาแฉลงงัด ใช้สว่านเจาะ และใช้เครื่องตัดเหล็ก จนในที่สุดนะครับ ก็สามารถเปิดกล่องดังกล่าวได้สำเร็จ และเมื่อสามารถแกะกล่องดังกล่าวได้แล้ว จึงพบว่าด้านในมีธนบัตรใบละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ อยู่ภายในจำนวนมาก ซึ่งหลังจากที่พวกเขานับแล้ว พบว่ามีมากถึง สองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ทำเอากลุ่มชายหนุ่มต่างพากันร้องเสียงดังลั่น ไม่อยากจะเชื่อสายตา นอกจากนี้นะครับ ในคลิปผู้บันทึกเหตุการณ์ยังระบุอีกว่า เจ้าของเครื่องเก่าขายเครื่อง ATM ให้กับพวกเขา โดยบอกว่าไม่มีกุญแจเปิด ถ้าพวกเขาอยากได้มัน ก็ให้ไปเปิดกันเอาเอง และถ้ามีอะไรด้านใน ก็ถือว่าเป็นของพวกเขาได้เลย ตอนที่ซื้อมาก็คิดสนุกขำขัน ไม่นึกว่าจะมีเงินจริงๆ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คลิปดังกล่าวถือว่าเป็นไวรัลอย่างมาก เมื่อนำมาโพสต์ลง TikTok เพราะว่าได้รับความสนใจจากโซเชียลอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียงหนึ่งวัน ซึ่งมีผู้เข้าชมคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ไปแล้วกว่า สี่จุดสอง ล้านวิว พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นมากกว่าหมื่นคอมเมนต์ ทางนี้นะครับ เจ้าของคลิปไม่ได้เผยว่าจะแบ่งเงินกันอย่างไรหลังจากนั้น ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ ลัดไบเบิล หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ